Chegou a hora.
ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่
Solta o som.
Garena Free Fire นะครับ ก็ไม่มีอะไรทำเราก็เลยจะพากันไปเล่น เอ่อ ซีซีจันดับก็แล้วกัน เอ๊ะ อยู่ดีๆแฟนออน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> หนูท้อ เอส เอช หนูท้อออน เอ้ย อะไรอยู่ดีๆก็ออน เกิดอะไรขึ้นอะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น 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 เกิดอะไรขึ้นเอ่ย เกิดอะไรขึ้นเอ่ย โอเคนะ เราก็ไปกัน จัดอันดับดีกว่าเอาง่ายๆนะ เจอแต่ชื่อตึงๆ ใช่ เจอแต่ชื่อตึงๆ ชื่อโคตรตึงนะ ชื่อเหมือนตึง เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ได้ ไม่ได้จะด่าใครนะ ชื่อตึง แต่เจ้าตัวเล่นอะตึงอัพเปล่า นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไป โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเราอยู่ที่สูงไม่ได้ เพราะยิงไม่โดน เพราะมันไกลเกิน พอผ่านไปแล้วจนเราผมก็ยังไม่หายอยู่ดี โอ้เพื่อนมีโคโน่ มันก็มีโคโน่ ชิบหายซวยแล้ว
First blood.
ไอ้โป๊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 สวยสวยเพื่อนข้ามมันให้ได้ สวย
Double kill. Triple kill.
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนสามศพ สวยแล้วจังหวะนี้เพื่อนสามศพ เอ่อผมไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวนะ อ่าโอเคเราก็ไปทุกคนเราก็จะเล่นเป็นปืน เอ ยู จี นะทุกคนถูกป่ะปืนนี้ เออใช่ไม่รู้เขาเรียกปืนอะไรก็ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะทุกคนแต่ว่าชื่อแต่ว่าชื่อมันบอกว่า เอ ยู จี โอ้โหไอ้ยี่โคตรคนนี้โคตรตึง โนวันโนก็อดคนนี้โคตรตึง เบอร์หนึ่งโคตรตึง โนวันโนก็อด ลากหัวคมๆแต่ skin ปืนแจกฟรี นี่ก็ไม่เอาเอ้ยเอาสิเพราะว่า skin ไอ้ที่เขาแจกมาเนี่ย มันเป็นของสายเติมตั้งแต่ซีซั่นก่อน อัพเปล่านี่ก็ไม่รู้กัน โอ้ย ใครจะไปเห็นวะมันอยู่ใต้ขนาดนี้โอ้โหรีบซ้ำเลยเนาะกลัวไม่ได้คิวละตี้ลุกลุก
First blood.
เพื่อนยิงไม่โดนหรอก โอ้ เพื่อนสู้ๆ ทุกคนจังหวะนี้จะเอาไงดีอะ เฮ้ย เฮ้ยคนนี้โคตรตึงนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย โคโน่มาทันที เฮ้ยตึงจริงตึงจริงคนเนี้ยตึงนะทุกคน จำชื่อไว้เลยเนี่ยคนนี้โคตรตึง โนวันโนก็อต เฮ้ยโคตรตึงคนนี้โคตรตึงโนวันโนก็อตเลยนะทุกคน แต่ก็พ่ายแพ้ให้กับเอ่อ ตัวที่โดนยิง ตัวที่เขาฆ่า เพื่อนเพื่อนเบอร์หนึ่งบอกว่าโอ้ยอย่าเสียใจไปเลย กูจะไม่เสีย เอ็ม พี ไฟแน่นอน ย่อย่อ ทำไม่ได้นะเป็นกำลังใจให้แต่เราไม่มีเกราะแค่นั้น ไม่มีใครเหลือละ ต้องฆ่าอย่างเดียว แต่ damage สองร้อยนะทุกคนก็ถือว่าตึงอยู่นะตึงตรงไหน ตึงตรงไหนเอาปากกามาวง ใช่ไหมทุกคน สวย
First blood.
เพื่อนเราคายแล้ว สวย ของครบมือนะทุกคนแต่ว่าก็พ่ายแพ้กับผม ก็ผมมันตึง หรือเปล่า ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ โอ้ยโดนยิง
Double kill.
ภารกิจของเราในวันนี้นะทุกคนเราก็จะเอาสามคิวภารกิจ ภารกิจของเราคือเอาสามคิว เฮ้ยแต่เพื่อนคนนี้ก็ตึงอยู่นะตึงอยู่ตึงอยู่ โดนไหม เชดโดดึงโดนว่ะ ลีออนช่วย
Triple kill.
สวย ผมบอกแล้ว เขาตึง แล้วผมแล้วเขาก็มาเก็บศพผมอืมเป็นคนดีซะเหลือเกินแต่เขาก็ไม่คืนแต่ก็ไม่เป็นไร เอาไป อะ ใครไม่รู้ เอาไม่มีใครตายเหลือด้วยเออโอเคเจริญพรญาติโยมนะที ไป ไปทุกคน เราจะเอาภารกิจของเราในวันนี้คือสามคิวนะทุกคน ภารกิจของเราในวันนี้คือสามคิว โอ้ อย่ายุ่งกับมันเลยดีกว่า ภารกิจของเราคือสามคิว นี่คือภารกิจ ถ้าร่วงก่อนก็ขอโทษนะถ้าภารกิจไม่สำเร็จก็ ขอสองไลค์แต่ถ้าแต่ถ้าภารกิจสำเร็จขอคนละหนึ่งติดตามนะทุกคน เอสโน เราจะขึ้นที่สูง ไม่รอด
First blood.
โอ้ยไม่รอดโดนโดนโดนกอซ่ายิงถึงได้ไงก็ไม่รู้อยู่ไกลอยู่ นี่คนนี้เขาตึงว่ะ ทำไมมีแต่ผมคนเดียวที่ไม่ตึงอ่ะ
Double kill.
เป้าหมายของเราคือสามคิวใช่ไหมทุกคนแต่ผมได้หนึ่งคิว
Double kill.
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวผมก็จะเงียบแล้วตั้งตั้งใจนะทุกคน ยังได้โอกาสให้ได้สามคิวอยู่
Triple kill.
ถ้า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 คนนี้คนนี้คนอื่น
Double kill.
เปลี่ยนใจได้ไหมอ่ะ เปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันไหม ผมคงทันอยู่ ผมไม่ทัน นั้นก็ไม่บวกเลยก็แล้วกัน ผมมันตึงที่สุดในตีละ ผมมันตึงที่สุดในตีละ นั่นแหละ support ให้เพื่อน support ให้เพื่อนแบบว่ายิงให้แม่งตัวบาดเจ็บแล้วเพื่อนก็มา ตรงนี้ last kill เห็นเพื่อนกำลังแบบว่ารอหาจังหวะให้ผมแบบว่ายิงให้ได้ไงทุกคน แล้วแล้วก็ last kill ไปเต็มๆ ไปเดี๋ยวผมจะตั้งใจเงียบ
First blood.
หัวแตก โอ้ภารกิจไม่สำเร็จทุกคนขอคนละหนึ่งไลค์ก็พอนะทุกคนหรือว่าค่าถ้าแบบว่าใครใจบุญก็ขอคนละหนึ่งติดตามก็ได้นะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็ไม่มีอะไรทำอ่ะ ก็เลยอัดคลิปแล้วเล่นเกมไปแค่นั้นแหละจะได้มีงานทำอะไรกับเขาจะได้ไม่ต้องกินเวลาจะได้ไม่ต้องเล่นเกมแล้วกินเวลาเปล่าๆคนก็คลิปนี้บ๊ายบายครับผมขอไลค์นะคลิปนี้ ไม่สองไลค์หรอก ขอคนละหนึ่งไลค์ใครใจบุญก็ขอคนละหนึ่งติดตาม โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ทำไมเธอสวยเหมือนนางฟ้า ใจฉันมันละลาย เพียงอยากมีเธออยู่ข้างกาย ดึงมากอดไว้อยากอยู่กับเธอในทุกวัน